อ่าสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะฮะเฮียตี๋จัดให้นะครับจากร้าน ที เอส Big Bike นะครับ วันนี้ขออนุญาตรีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันแม่เจ้าคันนี้เลยนะฮะ Ducati นะครับ Hyperstada แปดสองหนึ่ง ปี สองพันสิบสี่ สีแดงดำ โอ้โห สภาพนี่ต้องขอบอกก่อนเลยว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชุดสีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นพลาสติกสีดำนะฮะ หรือว่าชิ้นพลาสติก งานที่เป็นสีแดง ได้ ทำการหุ้มคาร์บอนมาหมดแล้วนะครับ ทุกชิ้นก็ว่าได้นะครับ accessory ของแต่งนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ไล่กันให้ดูเลยเนี่ย การ์ดแฮนด์ ชิวหน้านะครับ ล้อนะฮะ การ์ดหม้อน้ำ ครอบการ์ดหม้อน้ำคาร์บอน นะครับ ไฟ ตัวนี้ ขอบอกกันเลยว่าของเล่นเยอะมากนะ พูดง่ายๆว่าคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเป็นตำรวจ นะตำรวจนครบาลนะครับรถก็ ประมาณว่าเป็นรถนำขบวน นะฮะ นำขบวน accessory ก็จะมาเต็มในรูปแบบนี้นะครับสำหรับใครที่หา รถแนวนี้อยู่ก็โอเคเลยคันนี้ นะฮะอันนี้อ่ะเป็นไฟแฟลช นะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดู อ่าไฟแฟลชหรือว่าจะยิงเป็นสปอตไลท์ดวงเดียวก็ได้อันนี้ก็เป็นไฟฉุกเฉินนะฮะ ไฟฉุกเฉิน นะฮะ แล้วก็ จะมีระบบเสียง ระบบเสียง ที่เป็นเป็นเสียงขอทางอะนะฮะเสียงหวอ อันนะ เป็นไงบอกแล้วมีของเล่นนะฮะ crash bar นะครับ แต่ นะฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่าไร้ที่ติแล้วกันคันนี้นะครับกระเป๋าตรงรุ่นมาพร้อมกระเป๋าหลังนะครับ safety กระเป๋าหลังตัวนี้ก็ ปกติไว้ใส่ปืนนะอ่าไว้ใส่ปืน นะครับ อันนี้ไซเรนหลัง นะฮะเป็นไฟไซเรนหลังมีเสาวิทยุ พร้อมขาจับวอ นะฮะ สายเสาอากาศสายสัญญาณนี่มาแล้วเดินเรียบร้อย นะครับ ก็โดยรวมถือว่าสวยเลยโอเค นะฮะ คันนี้จริงๆแล้วไม่อยากขายด้วยซ้ำไปแต่ว่า ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมไม่มีที่จอดหรือว่าไม่ได้ ไม่ได้ออกทริปอะไรบ่อยๆขนาดนั้นนะครับก็ ขายดีกว่านะฮะดูงาน กันล้มนะฮะครอบท่อ บังโคลนหลัง นี่ทีเด็ดเลยนี่ฮะ เทอร์มิ นะครับ slip-on ลั่นๆไปเลย นะฮะ โอเคเดี๋ยวดูไมค์กันครับ ไมค์คันนี้อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน โล service เรียบร้อยแล้ว นะครับฟังเสียงเครื่องยนต์ โอเคเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูฮะ ดุดันเร้าใจ โอเคพอนะฮะ พอนะฮะบรรยากาศแบบนี้หน้าร้านกาแฟ นะครับเดี๋ยวพาเขาเสียบรรยากาศกันหมดนะฮะ โอเคก็คันนี้สำหรับท่านใดสนใจนะครับติดต่อทักแชทโดยตรงหาผมได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเปิดราคาเบาๆให้ละกัน นะฮะ ราคาเบาๆเอาไป สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพอของแต่งขนาดนี้ ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วนะครับนะฮะ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทใครพร้อมจบทักแชทด่วนเลยนะครับหรือว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ ศูนย์ หก สอง แปด สาม ห้า สอง เจ็ด สี่ สอง ผมเฮียตี๋จัดให้ยินดีให้บริการพร้อมให้คำปรึกษา นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะฮะโอ้โห ไม่อยากจะลาเลยรถสวยขนาดนี้สวัสดีครับ